อะไร เออ
มือไหนมือไหนเออ
เออ เก็บไงเก็บไงเก็บไง นั่นนั่นนั่นอ้าว อ้าว
<laughs> บอกป๊าป๊าดีๆบอกป๊าป๊าป๊าใส่ให้หน่อยครับ <laughs> อ่ะขอบคุณยังป๊าทำให้เราขอบคุณครับ
ตัวบนมันจะหลุดง่าย
อ้าว <laughs> เอาเลิกเล่นยัง เลิกเล่นยังเลิกเล่นแล้วเก็บไง
เอาออกนี่วางนี้
ไม่เอาหนูไม่ได้ตี <laughs> ไม่สนุก <laughs>
ไปดูอันนี้มันเท่าไหร่
ป๊าป๊าหันมาดู
เออ เอาสองไปดูอันนี้เท่าไหร่
เอาเก็บแล้วพอแล้วเก็บได้เก็บยังไงลูก
ไปดูอันนี้
เก็บยังไงครับเก็บ เอาลูกบอลเก็บไว้ด้วย
นี่ไม่ยอมให้ลูกตักหัวทิ้งเอาไว้
เก็บเข้าที่ โอเคเก่งมากอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเฮงเล่นใหม่นะคะ ยิ้มหวาน แอบเบลให้แม่ดูทีนึง